สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำส้มตำกันนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ก็มาทำกินกันเองเลยดีกว่าจ้า แซ่บๆกันเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมาสับกันนะจ๊ะ นี่จ้า เดี๋ยวเราจะสับมะละกอกันนะคะ มะละกอสับมันจะอร่อยกว่ามะละกอขูดนะ ใส่เลย ชอบแบบเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหนาแล้วก็ทำตามใจชอบเลยนะคะ อยู่บ้านก็ดีอย่างนะทำให้แบบว่าคนที่บ้านเราก็ดี แล้วก็เหมือนมีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นเนาะ ปกติถ้า สถานการณ์ปกติคนเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันใช่ไหมออกไปนู่นไปนี่กันอันนี้ก็ทำให้เหมือนได้รวมตัวกันมากขึ้นได้พูดได้คุยกันมากขึ้นสารทุกข์สุขดิบของแต่ละคนนะคะ มันก็ดีอย่างเลยนะ ได้พอประมาณแล้วนะ แล้วก็ได้พอประมาณแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาตำกันเลยจ้า มาค่ะมาตำส้มตำกันนะคะ ใส่กระเทียมลงไปจ้า ใส่พริก เลย ใส่นะคะ ไม่มีปูนะคะถ้ามีปูก็ใส่ได้ใส่มะเขือลงไป แล้วก็มะเขือเทศนะคะใส่ลงไป ใส่นี่ค่ะ ปลาร้าใส่ลงไป ตอนๆเลยจ้า ผงนัวค่ะตามใจชอบ น้ำตาลตัดนิดหน่อย ปลาร้านะคะของแม่คุณน้องอันนี้อร่อยใส่ลงไป นิดหน่อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เพิ่มได้เดี๋ยวหยิบมะนาวก่อน มะนาวใส่มะนาว ชอบเปรี้ยวมากใส่นะคะแล้วแต่ตามชอบรสชาติของแต่ละคนนะ นี่ไม่ค่อยออกชอบเปรี้ยวมากค่ะ ใส่เส้นนะจ้า ใส่ลงไป ทำเสร็จแล้วนะจ๊ะ ทำเสร็จแล้วนะจ๊ะเทได้เลย เสร็จแล้วจ้าส้มตำจ้าเชิญเนาะ อร่อย อร่อยไหมอร่อยไหม แซ่บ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 ฟินฟิน